ส่งกำลังใจเอส กันตพงศ์วูบหมดสติ แพทย์ระบุสาเหตุไม่ได้ ดูอาการวันต่อวัน ส่งกำลังใจเมื่อมีรายงานข่าวว่าพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ ต้องดูอาการวันต่อวันทำเอาแฟนๆอดห่วงไม่ได้ โดยทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ได้เผยว่าเอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุอาการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ก่อนที่ผู้จัดการส่วนตัวจะกล่าวต่อด้วยเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วง แพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่